เน็ตทั้งเจมส์ครับว่า Make Your Own Havaianas สไตล์ของเน็ตเจมส์เนี่ยเป็นยังไง อธิบายยังไงดีครับอ่ะใครตอบก่อนอันเน็ตตอบก่อนครับ Make Your Own สไตล์
ครับ
เน็ตเจมส์
ครับผมก็ Make Your Own Style Havaianas ใช่ไหมครับก็เกี่ยวกับพวกไลฟ์สไตล์ใช่ไหมครับผม
อ่า
ก็มันก็จะเป็น feel คล้ายๆแบบว่าแบบอ่าการแต่งตัวหรือว่าคือหมายถึงเกี่ยวกับการแต่งตัวใช่ไหมครับ
หมายถึงการเอารองเท้ามาทำอย่างเงี้ยเราจะเลือกสีอะไรดีอย่างนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ Make Your Own ใช่ไหมครับก็
ใช่ครับ
อ่าถ้าของเจมส์นะครับผมเจมส์ก็รู้สึกว่าอ่าเจมส์รู้สึกว่าสีที่มันขับผิวของเจมส์
อ่า ครับ
ตามตามสไตล์เจมส์ครับผมก็จะเป็นสีน้ำตาลนั่นแหละครับผมใช่ครับผมเป็นสี
อ่าสีน้ำตาล
เป็นสีแบบออกบลอนๆนิดนึง
ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็เจมส์ก็จะชอบแบบสายที่แบบมันเป็นทางเดียวกันกับรองเท้า
ครับนุ่มลึก
อ่า
นี
ใส่อ่าลองคิดภาพตามใส่เสื้อคอกรีนแขนสั้นสีสีอ่าสีขาว
่ ครับ
ส่วนกางเกงเป็นขาสั้นสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วก็ใส่รองเท้าของฮาวายานัสอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า คิดภาพก็หล่อแล้วเนาะ หล่อไหมหล่อสุดๆเลยนะครับ เน็ตละครับ
ครับ อันนี้
ถือสีชมพูเลย
พี่เขายื่นให้มา ครับผมแต่ว่าจริงๆ ตัว pin ผมเป็นคนอ่าดีไซน์ครับผม
ครับ
ใช่หมายถึงว่าพี่เขาก็ให้เราเลือกเนาะผมก็เลยเลือกเป็นอ่ะตัว
จาก
N
ตัว N ก็คือเป็นเนท
อ่าใช่ครับ
เป็นเน็ตครับผมแล้วก็เป็นแมวอยู่แล้ว
ครับ อ่า
ตัว N ไม่ตัว C
ใช่
ไม่แบบ
ครับผม
อ๋อโอเค
อ่า แล้วก็เป็นอ่า photograph ครับ ก็คือเป็น photo เป็นคาเมล่าครับผมใช่
นี
แล้วก็เป็น่ตัว love ครับผมเพราะว่าจริงๆส่วนตัวผมเป็นคนที่รู้สึกว่าเวลาออกแบบอะไรสักอย่างผมรู้สึกว่าอยากแสดงการเป็นตัวเอง
ครับผม จะ
ใช่ครับผมก็เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปวัน
ครับ
วันไหนว่างๆเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้พี่นะครับ
หุยพูดแล้วนะ ขออนุญาตแฟนคลับก่อนได้ไหม ขอให้เขาถ่ายรูปพี่ได้ไหม
พูดเลยพูดแล้วอะ
ได้เนาะเล
ได้หนอิ
ศ
ได้ไหม
ได้
ได้ก็เดี๋ยวถ่ายถ่ายเจมส์ด้วยถ่ายพี่ของด้วย
โอเคได้เลยยินดี ชอบชอบเป็นแบบอยู่แล้วนะครับอ่ะให้ฝากอะไรถึงโปรเจกต์นี้หน่อยดีกว่านะครับ
อืมครับผม
กับ Make Your Own Havaianas Thailand ครับ
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับกับ Make Your Own Havaianas นะครับผมแล้วก็อยากจะบอกนะครับผมใครที่ซื้อรองเท้าของ Havaianas ไปแล้วนะครับ
ครับ
อย่าลืมซื้อ pin ของเน็ตเจมด้วยนะครับผมใช่เอาไปติดสวยๆแล้วก็แท็กมาให้พวกเราดูกันด้วย
นี่ ใช่แล้วนะครับ
ครับผมแล้วจริงๆ ไม่ใช่มีแค่ pin พวกเรานะมี pin พี่ๆที่เขาออกแบบมาด้วย
ครับ
เพราะผมเห็นแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็จะบอกว่าน่ารักมากแล้วก็จะบอกว่าคือเขาเรียกไงเราสามารถออกแบบรองเท้าได้เองเลยด้วย
อ่า
เพราะว่าจริงๆบางคนอาจจะชอบสีนู้นสีนี้แล้วก็
อ่าใช่
ใช่
สามารถที่จะแบบ
ครับ
create มันได้หลากหลายเลยครับผม
อืม
ใช่
ใช่ก็เราก็ที่สำคัญมี 5 วันใช่ไหมครับวันนี้วันที่ 2 ก็
ครับ
อ่า
สามารถมาเดินเซ็นทรัลเวิลด์ก็มาสามารถลองทำได้ครับผม
ประมาณ ถึงวันที่ประมาณวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบหกครับ
อ่าโอเคครับ นี่ครับผมมันจะมีโซนนี้ Customization Zone ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ลองไหมลองไปไปทำไหม
ตอนนี้เหรอ
ใช้ตรงนี้เลยไหม
ขอเซ็นงานก่อนแล้วกัน
โอเคได้
นะเดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวไปแน่นอนนะครับมันมีความหลากหลายเกิดขึ้น
ครับ
จากคุมโทนเป็นสีเดียวกันก็ได้ หรืออยากจะสดใสเอาหลาย
ครับ
ๆ สีมา mix and match รวมกันได้เลยติด pin น่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืม
ใช
pin ขอ่งเน็ตเจมด้วยนะครับ ที่เป็น Limited Edition สุด Exclusive ออกแบบมาเพื่อ Havaianas Thailand แล้วก็ยังมีอีก
ครับผม
5 คอลเลกชันด้วยนะครับ กับ 4 ศิลปินชื่อดังของเมืองไทยนั่นเองนะครับอ่ะมีผลงานอะไรให้ติดตามกันบ้างจ้าเด็กๆ
ครับผม ครับผมถ้าตอนนี้นะครับที่กำลัง on air อยู่เลยก็คือเรื่องพี่เจตคนกลางครับผมใช่ก็มีติวเตอร์ยิมแล้วก็ผมเนทเจมส์ได้ไปเล่นในเรื่องนี้ด้วยครับ
ครับผม
แล้วก็
ครับ
มี
ครับผมก็มี Zomvivor ครับผมเป็นซีรีส์ซอมอะยังไง
จ้ะ ไม่ไม่จะจะบอกว่าก็มีแบบพี่ปาพี่มาร์คอะไรเงี้ย
อ๋อมีจะบอกว่ามีหลายคนแล้วกัน
อ่า
ใช่
ครับผม
ครับ
มีหลายคนแล้วกันนะฮะ
เพราะเพราะในออฟฟิศเราเยอะมาก
เยอะมากเนาะ
ใช่ เพราะว่าผมผมแค่จะบอกไงบอกไม่หมด
ครับผม
จ้ะ
ใช่ครับผมแล้วก็จะบอกว่ามี Zomvivor ด้วยเป็นซีรีส์ของทางค่ายเราแล้วก็จะบอ
ซอมไวเวอร์
ครับ
กว่ามีอ่าพี่ๆนอกค่ายมาเล่นด้วยครับผมแล้วก็เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของค่ายเราใช่ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
อืม ครับ
Zomvivor ครับ
โอเคนะครับ
ครับผม
ขอเสียงกรี๊ดด้วยนะให้กับสองหนุ่มด้วยนะครับเน็ตเจมส์